เวลา 9:42 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังหอประชุมทีปังกรรัศมีโชติมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ศูนย์แม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ประจำปีการศึกษา 2560 ถึง 2562 โดยมีดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิตเข้ารับปริญญาบัตรรวมทั้งสิ้น 2,183 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์จัดการศึกษาโดยมุ่งพัฒนาให้นักศึกษาเป็นบัณฑิตที่มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์โดยมุ่งเน้นการพัฒนาทักษะทางภาษาทักษะทางเทคโนโลยีสารสนเทศและทักษะทางวิชาชีพเพื่อการมีงานทำ นอกจากนี้ยังเน้นการวิจัยที่สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่นโดยเน้นการสร้างชุมชนที่เข้มแข็งด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมได้ร่วมมือกับท้องถิ่นอย่างสม่ำเสมอรวมทั้งมีความร่วมมือด้านการศึกษากับนานาชาติและสืบสานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พร้อมทั้งปลูกจิตสำนึกให้นักศึกษาและบุคลากรของมหาวิทยาลัยมีจิตสาธารณะ